โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่องเอียริสทวิตเตอร์แลนด์ XC กันอีกเช่นเคยทุกคนครับกับหน้าเกมทองอัญมณีกันอีกแล้วไอเกมที่เคลือไอเราก็ชอบเล่นซะเหลือเกินไหมครับพอดีว่าไม่ได้เล่นในช่วง Lucky Time แต่อย่างใดขออนุญาตมาตามคนนี้หน่อย bet 3 บาทแตกไปพันกว่าอีกแล้ว300-400 เท่า <laughs> โอเคเพื่อนครับนี่ก็เป็นกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time กลุ่มแจ้งเกมและที่เพิ่มโอกาสแตกแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตก 100%เพื่อนครับของแบบนี้มีได้มีเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนอกจากเป็นกลุ่มแจ้งเกมจะเป็นกลุ่มพูดคุยใครเล่นเกมไหนใครแตกเกมไหนกันอยู่จะพามาชมกันแบบนี้ไหมครับใครมีเทคนิคดีๆก็จะพามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็ดีมันอยู่ตรงนี้แหละดีกว่าเล่นคนเดียวเงาๆด้วยครับใครจะเข้ากลุ่มก็ไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปแล้วกันแต่บังปักหมุดไว้ให้เมื่อกี้บังพึ่งแจ้งแตนเด็กก้างไก่เอียหมีไปเว้นครับก็รอบที่ระบบมันบอกมาไม่มีเกมนี้นะ ตอนนี้ก็จะไปเล่นมาจองเวเลยเป็นครับแต่ว่าคนนี้ส่งมาขออนุญาตตามกันสักหน่อยแล้ว <laughs> มา แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับต้นครับมา เราเล่นครั้งล่าสุดที่เราซื้อไป 5,200 ใช่ไหมแล้วมันจ่ายมา192 บาทก็ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เข้ามาเล่นมันอีกเลย เดี๋ยววันนี้มาซ้ำกันหน่อยมีคนแตกไปแล้วประมาณ400 เท่า เราขอ400 เท่าพอไม่ต้องขอพันเท่ายังไงก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มากันด้วย เมื่อกี้ไปเล่นไอเกมหมีกินสมองมารอดเพื่อนครับเกือบจะหลับแต่กลับมาได้ใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูได้ที่ช่องบังนูรูโน1เพื่อนครับอุ๊ยอุ๊ยคูณ30ยังไง มาดูจะมี something หรือเปล่าเพื่อนครับสีเหลืองสีเหลือง yellow สีเหลือง yellow เพื่อนสีม่วงสีฟ้าไม่ใช่พูดผิด <laughs> ตอนนี้เวลาที่บังเล่นคือ 12:01 นาทีเพื่อนครับ เราจะบอกไปเนี่ยเวลา คนชอบมาถามนะครับว่าบังเล่นเวลาไหนบังเล่นเวลาไหนนะเพื่อนครับบังก็เลย ชอบบอกไปนะเวลาบังเล่นบังก็จะบอกเวลาไปโดยตรงเลยเพื่อนครับ สีม่วงไงเพื่อน โอ้โห มาดูจะเจอของฟรีก่อนบ้างไหมเพื่อนครับ เฮ้ยจ้ะ เมื่อกี้คนนั้นแตกประมาณ400 เท่าใช่ไหมแต่เราเล่นเบสสูงแต่จ่ายมา400 เท่าก็ถือว่าได้เสียวเพื่อนครับบอกเลยได้เสียวนะขอแค่400 เท่าพอนะ ไอเราก็ชอบเล่นซะด้วยเกมนี้ แต่เวลาแตกมันแตกโหดจริงเพื่อนครับ แต่เมื่อไรที่มันแตกคือแตกแบบโอ้โหน่ากลัวเลยนะ มาดูกัน วันมอยเพื่อนตัวเดียวไอ้เพื่อนตัวเดียวปั๊บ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 อีกตัวเพื่อนอีกคือ ไม่มา ไม่มา จบที่ซื้อเองตลอด และจบที่ซื้อเองตลอดด้วยครับเวลาไม่มาแบบนี้นะ ดอกฟุกไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ คูณ30ไอ้เพื่อน บึ๊บสีเขียวสีเหลือง ไม่มาโอ้หัวใจมาว่ะ บึ๊บสีเหลืองสีเขียวมาว่ะ สีเหลืองอีกทีนึงไอ้เพื่อนสีทองสีฟ้ามาให้หมด ไม่มาได้คูณ5มาโอเคสวย
Precious.
ได้อยู่ 1,200 เพื่อนครับ สีแดงไอ้ยากาศไปตัวเดียว
Scatter.
เมื่อกี้คนนั้นเข้าฟรีด้วยไม่ได้ซื้อนะเขาเข้าฟรีเบส3 บาทเพื่อนครับแล้วก็แตกไป1,000 กว่านะ ย้ำว่าเขาไม่ได้ซื้อนะ ดวงดี ดวงดีไอ้เพื่อน ของเราต้องซื้อเองตลอดอุ๊ยโอ้ อึ๊บโอ้ยคูณ8อุตส่าห์มาเดี๋ยวลงมาเหลือสักเบส100ก่อนไหมครับไม้แรกขออนุญาตซื้อที่ 7,500 บาท
Scatter. One more.
โอ้ยพ้นไปอีกตัวหนึ่งมันครับลงไป มาดูว่าจะเร็วว่า โมมามีเสงมานมาไหมครับจะมานไม่มานมาดูกันไปพร้อมกันเลยไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนดอกแรก ป๊าบ ว้าวไปหนึ่ง ป๊าบ ว้าวไปสอง ป๊าบสีทองไอ้เพื่อนสีม่วงมาอึ๊บ ไอ้ยาคอมโบหน่อยเลยตัวคุณไม่เปิด เอาลูกเอา เอาลูกเอา สีทอง ไอ้ยาไม่เลยไม่มีคอมโบมั้งครับทีเดียวพ้นทีเดียวพ้นหมดเลยว่ะ อ่านเข้าแล้วถ้าแบบนี้
The earth hides its treasures well, but not from me.
ซื้อ 7,500 มันต้องยัดกันอีกแล้วใช่ไหม ดูทรงนี้น่าจะได้ใจสูตรลาวไอ้เพื่อนสูตรหมดเติมใหม่กันลาวทรงนี้ มาดูไม้นี้กันก่อนว่าจะได้ใจสูตรหรือเปล่าไอ้เพื่อน มีคนอื่นแตกไม้เราก็จบตามซะด้วย
Here we go.
ในกลุ่มก็แตกมาเรามาตามมาดูเราจะแตกหรือเราหัวแตกไอ้เพื่อน
Let's find some more gems.
คอมโบหน่อยเลย คอมโบมาหน่อยเลยตัวคูณไม่ได้เปิดเลย กดตัดหนึ่งที่ปางเงียบกริบ นั่งดูดีกว่าเพื่อนครับ นะ ว้าวไป แล้วก็จบ แล้วก็ สีเขียวไม่มา
Oh, my precious.
แต่มา 1,500
The earth hides
จบแล้วลาว
but not from me.
<laughs> ใครจะแตกไม่แตกไม่รู้ อุ้ย เดี๋ยวมาดูเบ็ดต่ำๆกันมันจะจ่ายหรือเปล่าเพื่อนครับ เที่ยงข้าวยังไม่ได้กินดี
I got it.
อิ่มซะแล้วลาว
Let's dig up some treasure.
แต่ละวี่แต่ละวัน ว้าวไปหนึ่ง อุ้ยดอกจิกมา สวยไอเพชรสีดำ บวกแล้ว5หมุนไอเพื่อนขอเพชรสีดำนี่ก่อนคอมโบมาก่อนสวยไอเพื่อนยาวๆว่ะ มีอะไรต่อหรือเปล่าเพื่อนครับ scatter อีกหนึ่งตัวมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคดอกนี้ได้อยู่บวก5หมุนด้วยนะคูณ20ว่ะ พอลงมา bet ต่ำ มาดูที่มันจะมี something ไหมมันครับ ที่เหลือนะ มาดูมันจะจ่ายหรือเปล่าที่เหลือ มาบวกมาอีก5หมุนเพื่อนครับ ว้าว สีทองอุ้ยขาดไปอันเดียว เอา ไอ้เพื่อนงานแน่นว่ะ หัวใจ ลามาได้อยู่นะคูณ27แล้วมันครับ 1,200 1,300อยู่นะ เอา มาแบบนี้แหละสะสมตัวคูณไปเพื่อน บึ๊บสีม่วงว้าว บึ๊บ ว้าว บึ๊บ บวกอีก5หมุนคูณ30ด้วยเพื่อนมีลายไหมล่ะมีลายไหมเพื่อน มีลายไหมเพื่อนมีลายไหมเพื่อนไอ้ละมาพ้นไปตัวเดียวยังไงเพื่อนมีลายไปเพื่อนมีลายไปเพื่อนพ้นไปแล้วลาวพ้นไปแล้วลาว scatter พ้นไป2ตัวเลย อุ้ยกรอบทองกล่องทองอุตส่าห์มาเพื่อนครับ ไหนอะ หัวใจ แล้วเพลงก็ไม่ลงเลยสีแดงมาก่อนสีเหลือง ตุ๊ คิดว่าจะคืนทุนไหม คิดว่ามันจะคืนทุนไหม จบเลย จบแล้วล่ะ
Scatter.
เอาว่าปลือสีเหลือง แล้วไม่คอมโบเลยเพื่อนครับ สีเหลืองก่อนมาสีเหลืองนี้ ดอกหลาม ดอกหลาม หัวใจ หัวใจ หัวใจไม่มา หัวใจไม่มา ปาง คืนทุนกำไรนิดหน่อย สุดท้ายเพื่อนครับอึบอึบอึบสุดท้ายเพื่อนสุดท้าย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 ยังไงเพื่อนเต็มหรือเปล่าปุ๊บอึบอึบจบ
The earth hides its treasures well, but not.
ขยับต่อเนื่อง เบท60มันซื้อ 4,500 ใช่ไหม โอเคมาเพื่อนครับ จัดต่อ มีอยู่2อย่างไม่แตกแดกหมด
One more. Woohoo! Here we go.
เพื่อนขอสัก300เท่าเนี่ยเอาไม่ต้องถึง400เท่าก็ได้ขอ300เท่าเอา
Ooh,
มา
let's find some more gems.
เร็วมา 300เท่ามา บึ๊บ โอ้โหขาดอันเดียว บึ๊บ <laughs> คูณ200ดอกหลับ ไอ้เพื่อนอีกทีเดียว ไอ้สีทองทำไมมึงไม่ลงมาคูณ200ไอ้เพื่อน
Scatter. Skip one more.
ทุกคนครับ เมื่อกี้นะ ตอนที่คูณ200ลงมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วถ้าสีทองลงมาอีก1ตัวเมื่อกี้นะ สีทองมันมีอยู่7อันใช่ไหมและถ้าลงครบ8อัน คูณ200เปิด ดอกนั้นนะ ต่ำๆน่าจะมีสักแสน ต่ำๆน่าจะมีสักแสน
Oh, I got more.
Whoa. Scatter.
ไม่แน่ ไม่ได้ดอกนั้นแต่ถ้ามันจ่ายดอกแบบนี้ก็ไม่แน่นะ มาดิ คืนทุน กลับมามีกำไร เบสสูงไม่จ่ายมาจ่ายเบส60มาดิที่เหลือมาดูกันอย่าเว้านะ ที่เหลือ สีม่วงมาว่ะอู้500ไอ้มันสีเหลืองอึ๊บอึ๊บโอ้โห คูณ200กับคูณ500มึงมาในไม้เดียวกันเลย ไอ้เพื่อน มึงกวนตีเลย
The earth hides its treasures well, but not from me.
เอายังไงต่อดิ คูณ200ลง คูณ500ลง เราซ้ำมันอีกสักทีไหมในเบสนี้เลย จบยังไงเลิกนะเอาแบบนั้นดีกว่านะ เราคืนทุนมาแล้ว มีกำไรอยู่ 4,400 กว่าบาท นะ ขอซ้ำในเบส60หน่อย มา เข้าฟรี เข้าฟรี เอา
I got it.
มาดูกัน ตั้งใจจะซื้อแต่มันเข้าฟรีให้ใหญ่เพื่อน
Let's dig up some treasure.
มาดูกัน อีกทีนึงโอ้โห คูณ30ไม่ได้เปิดว่ะเพื่อนครับ
Precious.
โอ้โห สีฟ้า
Scatter.
หัวใจ โอ้ คูณ90
Earth hides its treasures well.
โอ้โหของฟรีได้500เองเพื่อนครับ ต้องซ้ำว่ะ
Scatter.
มา จบอีกหนึ่งไม้เพื่อน จบยังไงลึก จบยังไงลึก
Here we go.
คูณ200คูณ500เหมือนดีบ้าเลยดอกนั้น
More gems.
คำนวณขึ้นมาสักทีนะอะไรก็ได้200หรือ500ก็ได้ บวก5หมุนอีกแล้ว บวก5หมุนบวก10หมุนไหมเพื่อน หัวใจด้วยนะหัวใจนี่ลงมาด้วยนะ บึ๊บ ไม่มีหัวใจว่ะเองมันคนไม่มีหัวใจไง ไม่ลงให้ไง บวกอีก5หมุนเพื่อนครับบักแล้วเบโด10สีเขียวมาหน่อย ปั๊บ ปั๊บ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  เปิดตัวคูณหัวใจมีไหมล่ะ บึ๊บบึ๊บ บึ๊บหัวใจไม่มาโอเคเบาๆ มา
My precious.
483รวมเป็น20หมุนแล้วบ้างครับ มาดูจะมีซัมติงไหม อย่าเว้าเลยอย่าเว้าเลย สีทอง สีม่วงสีน้ำเงิน ด้วย เพื่อน ลายเวลาโหโดดโขแบบคอมโบให้หน่อยเลยจะได้ขยับตัวคูณด้วย แต่นี่ไม่รู้อะไร บึ๊บ ตัวคูณไม่ขยับเลยเพื่อนครับ อีก10หมุนนะ ปึ๊บ โอ้ไม่จ่ายแล้วว่ะทรงนี้ ไม่แน่ คูณ ไม่ลาวไม่คอมโบแล้วลาว เพื่อนคอมโบให้หน่อยเลยครับขอกันดีๆแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห อุ๊ย ดูมัน ดูมัน ปั้นพลื้อละเพื่อน20หมุน ปั้นพลื้อละเพื่อน20หมุน
The earth hides its treasures well,
พอเลิก
but not from
พอแล้ว หมดกำลังใจจะเล่นตั้งแต่คูณ200กับคูณ500แล้ว แล้วจังหวะคูณ200ลงไงตัวสีทองนี่กาดไปอันเดียวนี่ ลงมาคือทุกอย่างจบเลยเพื่อนเอ๋ย โอเคเพื่อนครับวันนี้ถ้ากับว่าเล่นไป2เกม มันยังไม่มีกำไรเลยทุน 20,000 ยังอยู่ที่เดิมทั้ง2เกมเกือบหลับแต่กลับมาได้ในเกมแรกกับหมีกินสมองมาเกมนี้เกือบจะเป็นเจ้าสัว สรุปเป็นได้แค่บังขายตัวเหมือนเดิมแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเอาทุนตรงนี้ไปเล่นเกมอื่นกันละ สรุปเล่นฟรีทั้งปี2เกมนะ โอ้โหแต่ก็โคตรมันนะครับได้ลุ้นแบบโอ้โหลุ้นสุดๆเลยบางไม่เคยได้เลยนะคูณ200คูณ500นะแทบจะไม่เคยลงมาให้แบบนั้นด้วย แต่ถ้าลงมาแล้วไม่ให้แบบนี้มันเจ็บใจมากกว่าและบางว่านะ <laughs> เพื่อนครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บางด้วยใครอยากให้บางเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ก่อกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye จุ๊บๆบังรักทุกครับโอ้เฉอ ได้แค่เสียวแล้วก็เลี้ยวหัวกลับอีกแล้ว